เครื่องรางของขลังต้องขออภัยเรื่องจริงนะครับ
อ่าดูแลพี่ๆหน่อยเร็ว
ท่าน
อ่าคนจะน้อยแล้วเนี่ย
ท่านทำไว้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้ว่าวัดเขากระโดนเนี่ยวันนี้เป็นวันที่สามผ่านไป
เออ
นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าท่านพระครูนี้เป็นนักพัฒนา คนละอย่างของเก่า
ไว้อย่างนี้
นะฮะ
ฝากเอาไว้
มีรุ่นเก่าไม่ได้มีรุ่นใหม่
เอาแต่สิ่งที่ดีๆไป
มีรุ่นใหม่ก็ไม่มีให้ดู
หนังบาลัง
เพราะฉะนั้นก็บอกครับของที่นึกให้เรานั้นได้ไปบูชากันนะ
ที่ไป ในศาสนาสิ่งใดก็ไม่สนใจทุกประการ
แต่ที่วัดเขากระโดน
แต่ความทุกข์อย่าได้มีให้มีแต่ความมีสุขมีคุณ
นะไม่ได้ออกออกนานแล้วขออภัยออกแต่นานแล้วนะ
ให้ความทุกข์ดับสูญ
หลายปี
คุณช่วยบันดาลให้มีความสดใส
หลายปี นะครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
ท่านก็จับจองจอง ไอ้ที่เหลือก็เหลือแต่แต่เราเป็นชุดๆไปนะ เขาทำนะเขาไม่ทำเขาทำให้เหมือนกันแต่มันไม่ขลังนะ หนึ่งหมื่นบาทนี่จารึกชื่อพร้อมด้วยนามสกุลพร้อมด้วยนามสกุลแล้วก็ครอบครัวเอ้าใครลืมเออใครลืมเข้าเกลียบเข้าเกลียบกุ้ง ถุงละยี่อ๋อต้องจำได้ด้วย เออต้องจำได้ด้วยเหมือนโทรศัพท์เขาเจอ เอามาให้กองอำนวยการเขาก็ประกาศ โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ฉันเองพอบอกว่าหมายเลขอะไรจำไม่ได้หนังสือเขาไม่เขียนสีแดงอ่ะเขาเขียนสีดำไม่ก็สีน้ำเงิน ไอ้ถามว่ากี่ชิ้นทำไมต้องถามแล้วเนาะเอ้าให้เวลาเหลือไม่ต้องซื้อสี่สิบ สงสัยจะลืมบอกแล้วผมบอกแล้วแม้แต่โพเงินโพทองยังลืมและอะไรเขาเกียบกุ้งจะไม่ลืมนะ เออ ของมันลืมกันได้พี่น้องผมก็ว่าไปเนาะถ้ามีไม่มีบอกกล่าวเล่าซิบเลย มีโอกาสสร้างอุโบสถบางคนเขาก็ค้างนะ
พ่อครับคุณพ่อครับในกระเป๋ามีแบงก์เก่าๆไหมครับเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้าร่วมกับ
ผมก็เจอ ผมไม่เชื่อว่าเอาต้นโพมาทำอะไร
นางฟ้านางสวรรค์หน่อยสิครับ
เออ มาให้ติดคนละยี่สิบ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับเนาะ
ทองก็ซื้อไปแล้วยี่สิบไปพูดมาก็หิว
ขออนุโมทนาสาธุ
หิวก็ยังกินไม่ได้
หนู เหลือตัวอย่างไว้สามสี่อันจะเก็บหมด นะ โบราณก็ถือ อยากอะไรโบราณก็ถือเดี๋ยวมันหมดคน
อ้าวมาอีกชุดหนึ่ง นี่นี่
เออเหลือตัวอย่างสามสี่อันให้เงินต่อเงินแบงค์ต่อแบงค์ไว้
มาอีกชุด ชุดละไม่กี่บาทพี่จ๋าเออเอาตังค์ใส่ตู้จะตำมายี่สิบนี่พี่ชายใส่หนึ่งร้อยเออ
เรียกเอาเงินต่อเงินแบงค์ต่อแบงค์ไว้ นะ บูชาเยอะๆอันนี้เอาให้เต็มปากถามพี่ว่าพี่เกิดทันมันบอกได้เลยว่าเกิดไม่ทันหรอก แต่พี่มันเลยไม่ค่อยจะเจอ มองต้นสีมหาโพธิ์ครับโพเงินโพทองต้นสีมหาโพธิ์ก่อนจะไปใกล้จะกลับ เงินต่อเงินแบงค์ต่อแบงค์บุญต่อบุญที่
ทีหลังจะกินอะไรเกรงใจโคศกบ้างนะ